ยินดีต้อนรับสู่ช่อง บี บี เค ซี เอช ด้วยนะคะวุ้นไม่ได้เจอกันนานเลยกับการแบบห่างหายกันไปนานจากการลงช่อง YouTube นะนี่ก็คือเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ตั้งชื่อใหม่เป็น บี เค เค นะชื่อช่องว่ามีความหมายแต่ว่าไม่บอกหรอกจริงๆก็วันนี้ก็อยู่กับ Dragon Raja นะคะเรามาเริ่ม กลับมาอีกครั้งกับการลงคลิป YouTube นะก็ไปเริ่มเข้าเกมกันเลยนะคะคลิปนี้เป็นการเอา เล่นมาแล้วแล้วก็นำมาพากย์นะแต่ว่าคลิปนี้อัดมาประมาณนานมากประมาณแบบว่า เป็นเดือนเอ้ยเป็นอาทิตย์แบบนานมากกว่าเราจะได้มาพากย์คือแบบเวลามันไม่ไงนี่ไงก็เราจะมาเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่เนื้อเรื่องแรกเลยแบบว่าเอ้ยแบบไปเรื่อยๆเลยนะแบบว่าอาจจะมีแบบตัดไปบางตอนบ้างนะคะก็แรกๆเราก็ต้องเลือกแบบสายอาชีพเนาะ อาชีพเนี่ยมันก็จะมีหลายสายมากเลยนะแบบว่าทางด้านด้านข้างเลยนะเรียกว่ามีอ่านเอาไปว่ากลัวอ่านผิดมากๆเลยนะคะก็ เราแบบอยากจะได้อยากจะเล่นตัวผู้ชายในครั้งนี้เพราะว่าเราเคยเล่นตัวผู้หญิงไปแล้วนะเป็นแบบ ตัวที่มันถือดาบอะ <laughs> ใช่ใช่นะเราเคยเล่นตัวผู้หญิงไปแล้วก็อยากจะลองมาเล่นในอาชีพใหม่แล้วก็เป็นตัวผู้ชายดูบ้างนะคะ เราก็เลือกอันนี้ที่เราเลือกอะเราเลือกน่าจะเลือกเป็นอ่าแดนเซอร์นะถ้าเราจำไม่ผิดตอนที่เราอัดตอนนั้นอะใช่เราจะเลือกเป็นเล่นแบบแดนแดนเซอร์แดนเซอร์ชายเลยแหละวินี่ spoil แล้วมันยังไม่ถึงเลยนะ ก็เลือกไปเรื่อยๆนะนี่คือเลือกนานมากเลยนะคือใช้เวลาพอสมควรเลยปะจะแบบ อืมแต่มองไม่ได้นานขนาดนั้นคือแบบมันมีสายอาชีพให้สนใจเยอะมากเลยนะคะอยากจะเป็นแบบหลายๆอาชีพเลยนะก็เดี๋ยวลองดูครั้งหน้าว่าเฮ้ยเผื่อจะเล่น Dragon Raja สองหรือเปล่า แบบจบการเป็นอาชีพนี้แล้วในเรื่องนี้จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าจะมี ก็เรามาเริ่มแบบปรับแต่งหน้าตาแล้วอะไรตัวละครเนาะแบบตัวอวตารของเราเฮ้ยแล้วความหล่อเนี่ยเราจะเอาความหล่อไป ในทางไหนดีนะคะก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเราลองแบบแต่งให้แบบเป็นผู้ชายที่หล่อมากเป็นสุภาพบุรุษอืมที่แบบให้สาวๆหลงไหลเพราะว่าแบบสานฝันอยากจะแบบเออเล่นลองเล่นตัวผู้ชายดูบ้างแบบเออหลายครั้งหลายเกมมากคือก็เล่นตัวผู้หญิงมาตลอดแล้วก็เป็นเราเป็นสาวน้อยตัวเล็กๆเราก็อยากจะแบบเฮ้ยให้คนมาชอบแต่ว่าไม่เราจะเล่นสุดหล่อบ้างเนี่ยถ้าเราก็เลือกตาสีแดงไปเลยแบบว่าเฮ้ยเป็นคน เป็นคนชอบชอบเออเขาเรียกอะไรยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งมากเป็นแบบตัวละครเขาจะเป็นสีตาสีแดงแบบว่าเออผมแดงอะไรอย่างเงี้ยชอบสีแดงพิเศษ เหมือนกับไอ้นี่ไงเหมือนกับอันนี้ตัวละครแต่งกะจะแต่งให้คล้ายตัวละครในเรเออ เรลิตี้ด้วยนะคะก็จะขึ้นให้ขึ้นภาพไปให้แล้วว่าเหมือนกันค่ะ ก็จะมีไฝใต้ตาตอนแรกอะแบบอยากมันมีไฝใต้ตาแบบว่าอยากให้เขามีไฝใต้ตาอีกข้างนึงอะเพราะว่าเรามีเหมือนเหมือนเหมือนกับแบบเนี้ยแต่ว่าอีกข้างหนึ่งอะก็เลยเลือกเป็นแบบไม่เอาไฝใต้ตาแทนนะคะเป็นแบบ ดาวดาวแทนเพราะว่าเฮ้ยมันก็เท่เหมือนกันนะมันก็ได้นะ ก็แบบมาปรับต่อนะคะว่าเฮ้ยเราอยากจะได้ขนาดแบบไหนแต่ตอนนี้เราไม่ได้ปรับเยอะนะไม่ว่าจะเป็นแบบสัดส่วนอะไรเงี้ยคือเราไม่ได้ปรับเยอะเพราะว่าเราแบบเฮ้ยโครงหน้าที่เขาปรับมาให้อยู่แล้วมันก็ดีมันก็หล่ออยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งหน้าเราอาจจะมาอุ้ยครั้งหน้าจะมีมีไหมไม่มีไม่น่ามีโปรเจกต์นี้ต่อหลังจากที่เราเล่นครั้งนี้น่าจะเป็นคลิปเดียวเลยไหม ไม่ใช่ครั้งหน้ายังมีเลยค่ะยังมีอันนี้จะเป็นถือเป็น อี พี หนึ่งนะครับซีซั่นแรกกับการเล่น Dragon Raja นะเป็นเกมเป็นเกมนานมากแล้วมันเคยฮิตอยู่ช่วงหนึ่งด้วยนะแต่ว่าเราก็เคยเล่นมานานมากแล้วเหมือนกันก็เลยกลับมาเล่นใหม่กลับมารีเนื้อเรื่องว่าเพราะว่ามันมีตัวละครแบบบางตัวที่เราแบบอยากจะแบบ เล่นเหมือนกันเพราะว่ามันมีอาชีพไปเข้ามาเยอะไงก็กลับมาเล่นนะคะก็ปรับแบบตามที่เราชอบอะแล้วแต่เราอะแล้วแต่คนเราเฮ้ยชอบแบบไหนใช่ไหมเออแล้วก็ปรับตามที่เราชอบแบบเออส่วนตัวเลยนะคะ ว่าปรับแบบกล้ามเนื้ออยากจะให้เขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยอยากจะให้เขาเป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรดูมีน้ำนวลดูแบบเออหุ่นดีนิดนึงอะไรเงี้ยแบบว่า พอหนุ่มรูปหล่อ อาจจะเสียงอาจจะก้องๆหน่อยนะคะเพราะว่านี่ไม่ได้อัดในห้องน้ำหรืออะไรมันเขาเรียกว่าอะไรมันอยู่ในห้องกว้างๆแล้วมันไม่มีเสียงรบกวนอะไรเงี้ยแบบเหมือนกับห้องครัวเอออยู่ในห้องครัวนะคะนี่เราอัดอยู่ในห้องครัว ปรับสัดส่วนไปเรื่อยๆเลยนะคะ เกมมันก็อาจจะดังนิดนึงนะแต่ว่าจะปรับลงก็ปรับลง soft แล้วนะมันก็ soft แล้วนะอย่างเงี้ยแบบถ่ายรูปไปนิดนึงนะคะไว้เพื่อจะแบบเอาไปติดไปหน้าปกได้ อันนี้ก็ชุดที่กดก็คือเป็นชุดที่อ่าที่เราจะแบบได้ฟรีจากการเล่นเนื้อเรื่องนะคะก็จะมีเอ้ยไม่ spoil ไม่ spoil เล่นไปด้วยกัน นะคะแล้วก็นี่ก็ปรับดูคิ้วดูทรงผมต่ออะไรเงี้ย ก็จะมีมีมีคิ้วมีตาแล้วก็อันนี้เราเลือกไปแล้วตั้งแต่แบบตอนต้นแล้วนะคะ พอเรามาปรับหน้าปรับผมนี่คือทรงผมอ่ะคือมีหล่อๆเยอะมากคืออยากจะได้ทรงเนี้ยทรงนี้ก็ชอบเหมือนกันคือทรงนี้ก็ดีอ่ะคือแต่ละทรงก็คือดีหมดเลยนะคะอยากจะแบบอะไรทรงอะไรเงี้ยข้างหน้าจะเล่นตัวผู้ชายเนาะเป็นอาชีพอะไรดีข้างหน้าครั้งนี้ยังเล่นไม่จบเลย นะคะแล้วก็ เราก็เลือกทรงที่เฮ้ยทรงนี้ดีนะมันมีบัตรจุกข้างหลังเนี่ยมันแบบเอาไว้หล่อชอบ เอาผมผมก็ต้องเลือกเป็นแน่นอนอยู่แล้วนะคะผมเราก็ต้องเอาเป็นสีสีแดงที่เราชอบอยู่แล้วก็เป็นผมเป็นสีแดงเข้มว่าผมสีแดงนะเป็นพนุ่มรูปหล่อแล้วก็มีเนี่ยปลายผมปลายผมนะคะนี่ เราก็เลือกเป็นผมเป็นสีดำนะสีดำใช่ไหมเราเลือกเป็นสีดำใช่ไหมใช่หรือไม่ว่าเป็นสีขาวก็หล่อนะสีฟ้าก็ดีมันก็แล้วแต่แบบคนเลือกด้วยว่าเฮ้ยเขาชอบสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวก็แบบนี้นะคะหล่อดี แบบเป็นเขาเรียกอะไรนะยางยางมัดผมปะก็สีเหลืองนะบอลเป็นคนชอบสีเหลืองอยู่แล้วแล้วก็ผิวผิวก็เป็นสีเข้มอยู่แล้วเป็นแบบพ่อหนุ่มช็อกโกแลตจะชอบชอบคนผิวสีมาก รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดีกับเรามากเลย เออแบบว่าถ้าเรากดอันนี้มาเราก็ต้องไปเข้าเกมกันเลยเข้าเกมกันเลยนะคะกดเข้าเกมไปก็โหลดหน้านี้ก็ไม่ได้นานนะแล้วก็ตรงนี้ในเรื่องก็คือตั้งแต่เริ่มเล่นเกมเคยเล่น Dragon Raja มาก็คือไม่เคยฟังเรื่องเลยนะเราไปฟังกันเลยนะคะ
Hey, watch out!
เฮ้ยตกใจนะอยู่ดีก็มีใครก็ไม่รู้มาปลุกอะแล้วแบบเราไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเราตื่นมาเฮ้ย แพนกล้องไปมองว่าใครกันนะที่เป็นคนปลุกเราอะคือ วิเป็นผู้หญิงผมสีเหลืองนะชื่อว่าอะไรเมื่อกี้ไม่ได้อ่านเลยอะต้องเป็นคนดีแน่ๆแสดงว่าเราต้องไปเจออะไรมาสักอย่างเธอก็ช่วยชีวิตเราไว้
Are you awake? Hurry and get up. I have your clothes ready over there.
เตรียมเสื้อผ้าเราด้วยชื่อชื่อเลเลเนต้านะคะเมื่อกี้น่าจะใช่แล้วก็มีให้เราแบบว่าเลือกว่าตื่นทันทีแล้วก็นอนพักก็เลือกนอนพักไปเนี่ยเหมือนคนขี้เกียจขอนอนต่อแป๊บหนึ่ง ว่ามีการแบบว่าเหมือนซูมอะไรให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันมีอะไรอยู่ในห้องในบ้านที่เรานอนอยู่บ้างมาจะเกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อเรื่องก็ได้นะคะว่าแบบ คือคือเปิดประตูเลยเหรอคือเรานอนไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเราแล้วนะนี่คือต้องสะดุ้งตื่นมาแบบเขาแบบในเนื้อเรื่องเขาน่าจะตั้งใจให้เราตื่นไปได้แล้วไม่อยากให้เรานอนต่อนานหรอกนะจริงไหม นี้ก็แบบเขาน่าจะให้เราเดินไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะเดี๋ยวก็ ลองเดินเปลี่ยนเสื้อผ้าเราเร็วๆ
Tomorrow is Christmas Day. You will need to do your best in training. It decides the qu- Hey, don't tell me you've forgotten already.
เอ้าวันคริสต์มาสเหรอเนี่ยเพิ่งรู้นะเฮ้ย ลืมนะทุกคนในเรื่องเขาไม่ได้บอกว่าวันนี้วันคริสต์มาสไง
How could you forget? Director Herzog said that whoever performs best today can leave this place and go to the capital to study.
เหมือนว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในบ้านเด็กกำพร้าอยู่นะคะเนี่ย
So you have to try your best. We promised we would see what lies on the other side of the ocean together. This is the card I made. You just need to sign it with your name.
ว่านี่คือการอวยพรนั้นจะแบบเออให้เราใส่ชื่อในเกมของเรานะคะว่าเราอยากชื่ออะไร
Your clothes are on that chair. Come out once you've changed. Zed should be waiting outside.
สัมผัสได้ว่ามันจะมีตัวละครใหม่เข้ามานะน่าจะแบบชื่อน่าจะชื่อเลนะคะเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันก่อนนะคะว่าแบบเฮ้ยมันจะหล่อแค่ไหน เป็นชุดเอ่อ ออโรราแฟนซีหรือชุดแฟชั่นนะคะแล้วก็เป็นความ ชุดสีฟ้าด้วยสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็ได้ดูแบบว่าอันนี้นะมันแบบเป็นเอฟเฟกต์ของพลังอะไรเงี้ยก็จะมีแบบตัว คาเราอีกคนหนึ่งออกมานะคะก็สวยมากๆเลยนะคะชอบมากๆเลยจริง
My little Renata, you're looking so pretty today. What are you doing? Why isn't Z with you? What happened to him?
Doctor Herzog, I'm just looking for some nice flowers that I can give you as a Christmas gift.
The flowering season of the Arctic rose has already passed. However, you have always found favor with Lady Luck. Keep looking, but remember not to neglect your training.
Phew, that was a close one. If Director Herzog found out that Zed isn't up yet, he'd be in trouble again.
เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นคุณบดีนะคะที่
I told him to get up. Why isn't he here yet? Oh well, I guess I'll have to wait for him a while longer.
เขาให้เราเดินเขาเรียกอะไรเดินเที่ยวสักพักแต่เราก็ไม่ได้เดินนะคะเพราะว่าเหมือนตอนตอนแบบไม่มี เวลาแล้วแบบ
He's still lying on the bed? He appears to be no better, even after all the nutrients.
What a waste. If I had those nutrients, I could have reached Mister Herzog's requirement long ago.
Hey, didn't Mister Herzog give you an extra dose yesterday? How do you feel now?
Well, you'll see it with your own eyes. Let's go.
พรใหม่โผล่มาอีกแล้วนะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายหัวเหลืองมาอย่างนี้นั่นแหละชื่อแอนตันกับใครก็ไม่รู้เราไม่อ่าเราไม่ได้อ่านชื่ออ่านชื่อไม่ทันเลยนะคะก็น่าจะแบบมีความเป็นตัวร้ายนะคะเดี๋ยวเราเดินไปหาน่าจะเดินไปหารีป่ะเดี๋ยวดำเนินเรื่องต่อไปเลยนะคะ
<sighs> Has the time come once again to go and beg for scraps like a hungry stray dog? Why don't you leave that to Anton?
เลยน่าจะมีอะไรประเด็นกับแอนตันแล้วเลยนะแบบพูดแบบเหมือนไม่ถูกกันเลยนะสองคนนี้
Nobody can tell me what to do, not even the director himself.
But today's training will determine who gets to go to the capital.
Very easy. If I wanted to leave the orphanage, nobody could stop me from doing so.
Well, okay. I trust you.
That's more like it. <sighs> I'll go back and take a nap. I will trust you with the Christmas gift box.
เมื่อกี้ก็ชอบเสียงหาวมากเลยนะเป็นเสียงหาวที่หล่อมากเหมือนสองคนนี้เขาจะแบบมีแบบอะไร something นะคะเมื่อกี้เราให้เหมือนเขาจะให้เราไปจัดการกล่องขวัญอะไรสักอย่างนะคะก็เดี๋ยว แบบน่าเนี่ยน่าจะเป็นกล่องนี้หรือเปล่าเราต้องเดินตามใครไปสักคนนะน่าจะเป็นตัวละครใหม่หรือเปล่าใครกันน่ะชื่ออีวานด้วยเป็นชื่อที่แบบหล่อเท่สุดๆไปเลยนะคะเนี่ย
Come and check it. Seems the supply ship hasn't arrived. Normally, the supply ship arrives just before Christmas. There'll be supplies for the whole year and Christmas gifts. Ah, the training's about to begin. I must go now. Don't forget to find a date for tomorrow's Christmas banquet.
เมื่อกี้ก็เป็นคุณอีวานะเป็นน่าจะแบบเป็นสุภาพบุรุษพอสมควรแบบมีความหล่อมีเสน่ห์กับทรงผมของเขามากเลยชอบชอบทรงผมเขามากเลยท่านนี้ก็เราย้ายกล่องของขวัญน่าจะไปย้ายไปที่ไอ้เขาเรียกว่าอะไรรถป้ารถที่แบบมันจะเป็นรางเลื่อนนะเหมือนกับรถซานตาคลอสนะคะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะมีอะไรให้เรากดรับเลยนะคะ แล้วก็ของขวัญเหมือนหนักมากเลยนะแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่มีค่าแน่ๆเลยเราถือแบบเหมือนหนักมากนะแล้วนี่ก็แบบแพนแบบกำลังที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องนี้แล้วคืออยากจะแบบพูดในทุกๆช็อตของเนื้อเรื่องนะแต่มันทำไม่ได้นะคะเพราะว่าแบบในคลิปวิดีโอเราอัดมาค่อนข้างจะนานพอสมควรอย่างเงี้ยถ้าเราเพิ่มพูดเข้าไปอีกมันจะนานแต่ว่า อาจจะแบบมีแบบสรุปให้บ้างแต่ว่า เป็นเนื้อเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดีนะแบบเป็นแบบอะไรที่เราแบบแบบน่ารักมากๆเลยเนี่ยค่ะแบบความแบบเฮ้ยสงสัยให้ลึกลับอะไรเงี้ยวิอันนี้คือตรงเนี้ยคือเป็นฉากที่สวยมากๆเลยที่แบบไม่มีจิ้งจอกโผล่มาอะไรเงี้ยเราชอบมากๆเลยแล้วก็แบบโบกมือแบบว่าแบบเฮ้ยทักทายอะไรเงี้ยชอบตรงนี้ที่สุดแล้วแล้วแบบตอนเออมันแบบเป็นฉากที่สวยมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีหมาประมาณสามตัวสามตัวปะแล้วก็จะลากรถของเราไปแบบเฮ้ยสงสารเนี่ยสงสารน้องนะตัวเราก็ไม่ใช่เบาๆแล้วก็นี่ก็น่าจะแบบยกของขวัญป่ะหรือเราเอาใส่เกวียนไว้เหมือนเดิมมาแล้วก็จะมีคนเดินมาคุยกับเราเหมือนเดิมนะคนเดิมเลยเอาก็ไม่ได้มาคุยกับเราอะเขามาส่งเหมือนเราจะนี่ไงเราต้องเดินไปดำเนินเรื่องต่อซึ่งว่าเขากำลังรอเราอยู่แสดงว่าต้องมีอะไรแน่ๆแต่ว่าจะใส่แล้วรีบฝึกซ้อมการตามฉันมานี่ตอนนี้ไม่มีเสียงอะไม่รู้ทำไม <laughs> เสียงหายนะคะแล้วก็ต้องเดินตามเข้าไปเนี่ยแบบพี่บอกมาแหละน่าจะแบบเราน่าจะไปสู้กับอะไรสักอย่างแน่ๆเราน่าจะได้เห็นกันเราเห็นแบบ skill ของเราแล้วว่าแบบเฮ้ยแบบเป็นยังไงมันสวยหรือเปล่าอะไรนี่ตรงนี้แม่มีสะพานจะเป็นสะพานน้ำแข็งอันนี้แบบเดินอัตโนมัตินะคะแล้วก็แล้วก็เดินตามนี่ถ้าเป็นรอยเท้าของได้ปะคนผู้หญิงผมเหลืองข้างหน้าเราไม่สามารถจำพูดชื่อจำชื่อไม่ได้จริงๆแล้วก็เจอกับสองคนนี้แล้วอะอุ้ยมีการแบบปาหิมะทักทายทักทายกันด้วย
Hey, Renata, do you really mean it?
I'm sorry.
What a spoiled kid. Never learned to say I'm sorry, have you? I don't think you can ever go to the capital for the rest of your lives.
Anton, forget it. These people are dummies. Go now. Mister Herzog awaits.
แรงมากอ่ะมันด่าเราโง่ด้วยแต่อะไรอ่ะฉันไม่ทำอะไรเลยอ่ะมาด่าแบบนี้ได้ยังไงไม่พอใจหนังอย่างแรงเลยอ่ะแล้วเขาหาว่าแบบเฮ้ยผู้หญิงผมเหลืองที่แบบช่วยเราดำเนินเรื่องมาถึงขนาดนี้แบบไม่ได้ไปอ่ะเมืองหลวงมันเป็นไปไม่ได้เขาต้องได้ไปสิเขาต้องไปดำเนินเรื่องตอบ เรา
Why are there only two of you? Where is Z?
Director Herzog, Zed isn't feeling well.
Huh? But yesterday he was just fine. Has something gone wrong with his dosage?
Don't worry, he's going to be just fine. Look, we've made this Christmas card for you.
My little Renata, aren't you the most heartwarming <laughs> flower in this frozen land? All right, here is the training gear for today. Don't move a muscle until I give my orders.
ร้ายนะหัวเหลืองแอบร้ายนะแบบว่าโกหกแทนเลด้วยโกหกโกหกให้เพื่อนช่วยเพื่อนหนึ่งแล้วก็แบบแอบปาหิมะตั้งแต่ปาหิมะใส่หัวชมพูแล้วแอบร้ายนะ ถ้าจะให้เราสู้นะแบบกดอันนี้คือกดมั่วนะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร <laughs> คือต่อสู้มันมากกดมั่วชอบไอ้ที่แบบเป็นตัวเหมือนตัวเราอีกคนหนึ่งมากเหมือนมาช่วยเราสู้อะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบสู้เพลินๆเลยนะแล้วมีแบบมีการพูดตัวละครพูดข้อความระหว่างสู้เราวันนี้ไม่ได้อ่านเพราะว่าอ่านไม่ทันนะคะ อืม เราก็สู้ไปเรื่อยๆนะถ้ามีน่าจะสู้หลายหลายรอบอยู่นะแบบว่าแบบบอสแต่ละตัวอะไรเงี้ยจะเป็นอันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์นะคะแล้วก็ สู้ง่ายๆก็ไม่ได้อะไรนะไม่ได้ทำเราแบบเออสะกิดผิวหนังเราเท่าไหร่อะไรเงี้ย ใช่ ชอบแบบตอนต่อสู้มากเลยมันสวยแล้วแบบเออ เหมือนเราแบบเออมีเอฟเฟกต์พลังพลังอะไรเงี้ยเป็นดูเป็นคนเก่งค่ะดูเป็นคนเก่งแต่ว่าเออเลเวลกากมากอะไรเงี้ยแบบ ระหว่างสู้ทุกคนก็จะได้ยินเสียงแบบเท้าแบบต่อแตะต่อแตะนะแบบว่าเฮ้ย feel เดินในแบบอ๋อหิมะอะไรเงี้ยแบบ อืมเราสงสัยมากเลยว่าเราแบบไม่หนาวอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ใส่ถุงมือแล้วก็แบบสู้อะไรเงี้ย อยากอยากรู้เหมือนกันเนาะอันนี้ก็สู้แบบเมามันมากมากเลยนะแล้วก็แบบมันจะชนะชนะแล้วหรือจบจบรอบแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ไปรายงานต่อดีมากเขาบอกเดียวดีมาก นี่ก็แบบเขาแบบว่าจะแบบเนื้อเรื่องต่อไหมอะไรเงี้ยเราก็เราจะเล่นต่อนะเพราะเราอยากรู้ว่ามันเป็นมายังไงอะไรเงี้ยว่าว่าเหลืองเขาจะได้แบบไปเมืองหลวงกับเราไหม จริงๆนะแบบเราก็อยากจะแบบอ่ารู้จักเลมากกว่านี้ด้วยเพราะว่าเฮ้ยเขาหล่อเขาดีอะไรเงี้ยก็อยากจะรู้จักเรื่องเมืองใหม่มันก็น่าจะมีอะไรที่แบบให้เรารู้เยอะแยะเลยแบบว่าเฮ้ยว่าจะมีตัวละครอะไรจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ อาจจะเออไปในทางในเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยเผื่อแบบเฮ้ยคนที่อยากจะลองเล่นใหม่เขาจะได้รู้ว่าให้เนื้อเรื่องใหม่มันจะเป็นยังไงนะพี่ พี่ลองเล่นให้ดูหน่อยสิคะอะไรประมาณนี้ ก็แน่นอนค่ะเราก็ต้องกดไปเลยแล้วก็ดำเนินเรื่องต่อไปนะคะ แบบว่าพ่อหนุ่มสุดหล่อเป็นบอยแบนด์ เดินได้ถ้าเดินสวยมากถ้าเดินสวยมากชอบมาก อันนี้ก็ฉากสวยอีกแล้วแบบว่าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นหรอ
What a shame! So much time for such a simple test.
เขาว่าเราแหละเขาแบบเฮ้ยมันมันง่ายขนาดนี้ทำไมใช้เวลานี่จะโอ้เพิ่งเลเวลสองพี่เพิ่งเริ่มเล่นเนาะพี่ก็ต้องใจเย็นๆคนเราอะแบบเราต้องมีการฝึกซ้อมฝึกฝนนะพี่เก่งแล้วพี่ก็พูดได้นี่ <laughs> นะคะแล้วก็ดูดูความเฮ้ยความเทพของเขา
Finally, a breakthrough.
ไหวหรือเปล่าเนี่ยพี่ไม่ไหวพี่ก็พักได้นะเหมือนเขาจะดูแบบอ่าแบบจะดูทรมานมากเลยนะที่แบบใช้อันนี้ใช้พลังนี้ออกไปอะไรเงี้ยพี่พี่พี่รู้รู้พี่ เก่ง แต่พี่ก็ไม่ต้องฝึกมากขนาดนี้
Out of the way!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกระเด็นมาทางเราเฮ้ยเฮ้ยพับตัดเรื่องเราหลบได้ไหมอะหรือมีคนมาช่วยเราอะ โอ้ my god โอ้ my god เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากมาแบบรับหน้าแทนผู้ผู้เจ็บไม่ได้แต่เรายอมเจ็บ โอ้ my god มันแบบน่าทึ่งมากเลยไม่คิดว่าเขาจะมาคนนึงแบบนึกว่าเราจะโดนแล้วแบบรับแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนเป็นใครแบบผู้หญิงคนนั้น ที่เป็นเหมือนคู่หูดูโอกันมามามาพยุงนะมาช่วย
Send him back!
ว่ากลับไปแล้วเรียบร้อยบาดเจ็บหนักแน่ๆแล้วก็มันอ่าใครก็ไม่รู้มาคุยกับเราต่อ
Renaza, are you all right?
I'm fine. It's just a scratch.
เล็กน้อยแต่ล้มนะเสียงสั่นนะไม่ไหวก็บอกเขาไปเถอะจริงๆสงสารนะเนี่ยอุตส่าห์มาปกป้องมาช่วยเราโหต้องมีอะไรฉากที่เราต้องมาตอบแทนเขาแล้วแหละ หญิงที่สตรองจริงๆมาช่วยเราถึงขนาดนี้
Ah, good to hear. You are all my most precious treasures, so be careful, all right?
What happened to Anton just then?
Ah, Anton? Such great power! Surely it can only be a gift from the gods.
เป็นคำพูดที่ไม่เข้าใจสุดๆไปเลยเนี่ยแบบเฮ้ยเราก็แบบแอบเป็นห่วงเป็นใยเพราะสปกป้องก็ไปแอบมองแล้วก็มีมีเขาเรียกว่าเฮลิคอปเตอร์แล้วขับมาลงมาแล้วจะมีเรื่องอะไรแน่ๆเลยตอนนี้ ก็ลุกขึ้นมาไม่เจ็บอะไรเลยแล้วก็ดูว่าเฮ้ยใครกันที่ลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ลำนี้มันต้องเป็นใครผู้แบบเอ่อร่วมก่อการร้ายหรือใครสักคนแน่ๆต้องเป็นตัวร้ายแล้วแหละต้องเป็นมีตัวร้ายโผล่แบบร้ายจัดๆผมว่าโอ้โหหน้าตาก็ดูรู้เลยว่าร้ายขนาดไหน
Doctor Herzog, I'm sure you know who sent me here. If you are not willing to share with us the results of your research, we will halt all funding to your orphanage with immediate effect.
So, the day has finally come. My warmest welcome, Commissioner Bondarev.
เฮ้ยมันต้องมีประเด็นอะไรเขาจะไม่ส่งเงินให้บ้านเอกพัฒน์ใจร้ายไปเปล่าพี่
Commissioner, every year, the supply ship brings us food, equipment, and fuel for the entire year. And chocolate for the kids. And my vodka, of course. It is only you this year. So I guess you must be carrying a whole year's worth of supplies for Black Swan Bay in your magic pocket.
Don't worry, Doctor. The supplies are on the ship, but this winter is especially rigid and our icebreaker's progress slow. That's why I called in a chopper to get the essential supplies to you. Christmas gifts for the kids and vodka for you. I was given explicit orders to do so.
How very touching. But did they really just send a young lad such as you here? This is highly unusual.
Well, since you've figured it out, I'll be direct. There are changes taking place at headquarters. My superior is responsible for this harbor, but no one will tell him what the purpose of this place is. That's why I was sent here. My superior is convinced that this mysterious harbor, which costs a huge amount of money each year, must serve an incredible purpose.
<laughs> Oh, people in the Secret Service always overthink things and worry too much, Commissioner Bondarev. The assumption you make is totally unfounded. There is no unspeakable <laughs> project being conducted here. My work in here is to build the largest genome bank in the world. Look at this place. A natural and totally self-sufficient cold repository. These samples can last hundreds of thousands of years without...
Oh, a genome bank, huh? Ha! Who are these kids then?
I took into my care these orphans with genetic defects while I was traveling around the country collecting gene samples. They are both my research subjects and my children. Please, allow me to finish their training first. We can have a good chat after that.
ที่สองคนนี้ได้คุยกันนะเพราะมีเรื่องอะไรที่ให้น่าสงสัยว่าครั้งหน้าต้องมีประเด็นต้องมีอะไรให้เราที่แบบต้องไปมีจุดพีคแน่ๆนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็คลิปมันค่อนข้างจะยาวแล้วเนาะว่ายี่สิบนาทีกว่าแล้วนะคะก็ขออนุญาตจบคลิปไปก่อนนะคะแล้วก็สำหรับใครที่แบบเออสามารถพิมพ์คอมเมนต์ติชมหรือว่าอยากให้ปรับปรุงในการตัดคลิปหรือในส่วนตรงไหนก็สามารถบอกกันได้นะคะสามารถแบบเออมีแบบบอกหรืออะไรได้ว่าแบบไม่ชอบในการตัดคลิปหรือในการอะไรเพิ่มอะไรตรงไหนก็สามารถบอกติชมกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะไว้ต่อคลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆเลยนะคะ